ครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับตัวนี้เป็นรอกมือสองครับเป็นของ Olympic นะครับ Olympic Thunder Bird number 2ครับ นี่ครับปั๊ม Japan นะ Olympic Japan ตัวนี้เป็นรอกสะสมเลยนะรอก วินเทจรอก น่าเก็บน่าสะสมครับดูรูปทรงมันจะไม่เหมือน รอก ทั่วไปนะครับจะเป็นแบบนี้นะ มันดูแบบ ดูคลาสสิกดีครับรุ่นเก่าดี ก็ลักษณะริ้วรอยก็ประมาณนี้เลยครับ spool เป็นโลหะครับ body ก็เป็นโลหะ ใครได้ไปก็เอาไปทำสีใหม่ก็ จะสวยนะ ไปเก็บสะสม แต่ก็ใช้งานได้จริงครับสามารถใช้งานได้จริงเลยนะ ขนาดก็ประมาณเบอร์ 4,000 5,000 ครับ ประมาณนี้นะครับริ้วรอย ก็หมุนเดินหน้ามีเสียงแบบนี้นะครับ หมุนลื่นประมาณนี้นะ หมุนลื่นครับการกลับทำงานปกติ มีสวิตช์เดินหน้าถอยหลังได้ครับ สปริงหน้ารอกแข็งแรงเด้งดีครับเปิดปิดได้ครับ คลิกเสียงดังดี ส่วนเบรกก็แน่นอยู่แน่นอนครับตัวนี้เป็นเดี๋ยวดูข้างในครับ ข้างใน ฝาเป็น โลหะไหม นี่ครับสปูน แกนใหญ่2ชั้นครับแข็งแรงทนทาน ฝามันจะมีล็อกตรงนี้อีกทีนะเดี๋ยวก็สามารถดึงออกได้ครับเนี่ยครับ ก็ใครสนใจตัวนี้ก็เข้าไปดูรายละเอียดใน Lazada หรือ Shopee ได้เลยครับมีรูปมีราคาแจ้งไว้อยู่ครับสนใจก็ทักแชทสอบถามได้ครับ ก็สั่งซื้อในเพจส่งฟรีครับ สนใจก็ทักแชทสอบถามได้ครับ